Deploying soon.
สวัสดีครับผมกับผมเอ็มเฟเยอร์
You're done warming up.
แต่ว่าก็
Deployment to the war zone.
มาเล่น Call of Duty Mobile เอ้ยไม่ใช่ Call of Duty Warfare Mobile ครับต้องแบบนี้สิ ครับผม มาเลย มาเล่นกัน
Battle Royale.
มากันสองคน แต่ว่า ไปละ โดดก่อน <coughs> เด้งลงเลย อ้าว ครับ
All right, lads, let's get it done.
มา เปิด อย่างน้อยก็ได้ครับ ไป
Be advised, enemy team is tracking your location.
ไปครับ อุ้ย มาครับ ไปไม่ได้ ครับ อีกแยะอีกแยะ
Gas is closing in.
เฮ้ย ยืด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิง ยิงอยู่ไหนครับ ยิงยิงยิง เออแม่ ใส่เกาะ ใส่มาเกาะ ไม่มีอ่ะ หมดแล้วหรือ ครับ รีโหลด โอเค ไปครับ ไป ไป นี่ ไป ไป ไป
Fighting's done. The area's cleared out.
โอ้โห วิ่งยาวเลยครับ วิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลยครับ ไป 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 โก้ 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 ไปครับ ไป ไป ไป
Gas is closing in.
ไปครับ ไป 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 ไป
10 remaining. Keep it up. It's all up to you now. Go for the win.
อยู่ไหนครับ คุณพี่ โอ้โห เลี้ยว อ๋อ อยู่นู้น อยู่ตรงนี้เองเหรอ ชึบ ได้ยังไง ชบ อ่ะ มาสิ มา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว กระตุกมากเลย โดนสไนเปอร์ยิง อีกแล้ว เชอะ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
ไปดีกว่า ไปครับ สะดุดขนาดนี้โทรศัพท์
Gas is closing in.
โทรศัพท์คงรับไม่ไหวแล้ว
Only five left.
โทรศัพท์รับไม่ไหวครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ
โทรศัพท์รับบ่ไหว
One of five remaining.
ซื้อใหม่เลย
ฮะ
ซื้อใหม่